สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ไปเก็บเม็ดกระบกมาอีกแล้วนะคะ โอ้ หนักมาก ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดเอว ปวดทั้งตัวเลย เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนัก ทำให้เม็ดกระบกนะคะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ แล้วก็จะเพิ่มความหนัก จะเพิ่มน้ำหนักให้เม็ดกระบก เก็บมาแบบนี้แล้วเราก็จะไปตากแดดนะคะ ผึ่งแดดนะคะ จนกว่าจะแห้งนะคะ ถึงจะได้กระเทาะเปลือกนะ ดู ไม่รู้ทั้งหมดนี้จะได้ถึง 3 กิโลไหม เวลากระเทาะเปลือกออกมาแล้ว เพราะว่าเราต้องคัดแยกลูกที่มันเน่าเสียแล้วก็ต้องทิ้งนะคะ มันไม่ได้ได้ทั้งหมด 100% นะ ที่เก็บมาอย่างนี้ ก็ต้องแยกอีกทีหนึ่งเนาะ พอกระเทาะเปลือกเสร็จแล้วเราต้องมาแยกมาคัดอีกนะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ